จะมาคนคอมเมนต์รอออยดีมออยดีมเยอะมาก
ตายแล้ว
คือดีใจอ่ะ ดีใจมาก
หนูพี่ฝากขายด้วยได้ไหมเนี่ย
คือชอบมากเลยอ่ะ ตื่นเต้นเนาะ
แต่ตื่นเต้น
พี่เอมขายอะไรอ่ะ
วันนี้โอ้ยอย่าใช้คำว่าขายดีกว่า
นี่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 เขาปูมาดี เขาปูมาดีมึง
ลายนี้เขาชอบแบบไหนอ่ะจริงจังหรือว่าเอากินจริง
ยังไง
อีบูมากินทุกวันไปแล้วอ่ะ
เลียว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 
เรียกแบบอีบูมหรือเรียกแบบ
ถ้าสมมติว่านอนไปขายไปเขาชอบมากอ่ะไม่เชื่อพี่เอมลองทำแล้วคนจะกดนี่พี่เอาไปด้วยถือสินค้าโชว์ด้วยนี่
เออไป นอนไป เอาไปนอนเลย
นอนไปขายไปนี่แกไม่เคยขายของ TikTok ใช่ไหม
นอนเลยอ่ะเอ้ยอุ้ยอุ้ยนอนแล้วมึงนอนแล้ว
เออนี่ เดี๋ยว
ฟังเชื่อไหม
พี่มันเอาหัวล้านมุดนะ
มึงเชื่อไหมว่าพระศึกใหม่มันต้อง ตอนแรกอะไม่โหวตไม่มองกูเลยมาศึกมาแล้วเรียกกูคนสวยเลย
เขา
อย่าบอกเขาหมดดิพี่
พี่ลิลลี่เขาหึงนะ
แล้วลิลลี่กูใกล้ตีนลิลลี่ด้วย
มานี่ก่อน
แม่เองลูกแม่เอง
ขอโปรดีกว่าขอโปร
ขอโปร ต้องบอกสรรพคุณบ้านหรือให้กดได้เลย
ให้ขายของ
เอาเหรอไม่เคยตื่นเต้น
คือโอเคตื่นเต้นด้วย
ถ้าจะขายเองอ่ะนี่หมดเลยบล็อก
พี่เอมถอดฟันปลอม AI อะไร อะไรอ่ะ ทำไมพี่เอมมาแล้วมันแจ้งเตือนให้ถอดวิกกับฟันปลอมอ่ะ
เคยเจอยังเคยเจอยัง
ไม่เคยพี่เป็นคนแรกของไทย
มึงกูเวิร์กจริงนะวันนั้นอะ
แล้วมันขึ้นว่า AI บอกว่าให้คุณรบกวนถอดฟันปลอมกับวิก
วันนั้นหนักสุดคุณไม่ใช่มนุษย์ ทำไมวะ
เห็นพี่เป็นนางฟ้า ใจนั่งเก้าอี้เนี่ย
อ๋อตื่นเต้นจังเลย
อุ้ยกูจะบ้ากับพี่กู
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยอาริมา
พี่เอมาเป็นพี่ชายพี่ที่น่ารักตลอดพี่ชาย
พี่อะไรนะ แต่นี้มันดีดิ
พี่สาวที่น่ารักตลอดเจอเรื่องอะไรอ่ะทักหาตลอด ยืมตังค์มั่งแหละไม่ใช่ให้กำลังใจไอ้เม่งอ่ะ
ไม่อยากแบบไม่เคยสังเกตจะไม่โพส
ไม่เคย
ถ้าเรื่องตลกอาจจะโพสแต่ถ้าเรื่องดราม่าจะไม่โพสใต้คลิป
ไม่เคยแบบว่าโชว์ให้ทุกคนเห็นแต่ความเป็นจริงอ่ะพี่เอมอ่ะฮิวใจเจนตลอดทุกครั้งที่พี่เอมทักมาคือวันที่เจนร้องไห้ทุกทีเพราะพี่เอมจะรู้ว่าวันเนี้ยมันน่าจะต้องแบบนอยอะไรเงี้ย
ไม่ถามด้วยนะ
ไม่ถามก็คือ
สู้ๆมึงใจเย็นเดี๋ยวก็ผ่านไป
อะไรอย่างนี้อย่างนี้ น่ารักมากมึงแล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นปีๆนะไม่ใช่เพิ่งปีนี้หรือ2ปีนี้คือเจนนี่เป็นยังไงพี่เอมเป็นอย่างนั้นมาตลอดรักพี่เอมนะหมดเวลาค่ะ
ตายมึงกดตั้งแต่มนุษย์ป้าขึ้นเลยเป็นยัง
ใช่ รอเล่นอ่ะพี่เอมบอกโปรก่อน
โปรโมชั่นต้องบอกโปรหรือบอกสรรพคุณก่อนอ่ะ
แล้วแต่
เขาให้บอกอะไรก่อนอ่ะ
โปรก่อน
คนอื่นเขาเป็นแบบไหนอ่ะ
คนอื่นมาปุ๊บใช่ไหมอ่ะอย่างพี่อ้ำมานั่งยิ้มสวยๆ77ล้าน
พี่อ้ำคือพี่อ้ำเราไว้บนหิ้ง เขาเรียกว่าไอดอลกูคนเดียวที่มานั่งตรงนี้กูจะทำให้ได้แบบเขา
วิธีการบอกโปรคือบอกให้มันดูยิ่งใหญ่แล้วพวกเราจะทำหน้าที่แบบ
เออ
อย่างนี้
อย่างนี้
อย่างนี้ให้โอเคไปเริ่ม
ยิ่งใหญ่ได้ไงมันเป็นกัมมี่นอนหลับถ้ายิ่งใหญ่มันก็ตื่นนะสิจริงๆมัน ยูจินหาป้า
ป้าเอมลูก
หาแม่มาลูกมาไปเรียกพ่อมาไปบอกแม่เจนนี่นอนแล้ว
หน้าเหมือนเนาะเหมือนมากแต่ว่าหน้าพี่เอมใสมากเลยอะไม่เจอกันนาน
เออพูดฉีดอีกเปลือกมีครีมหน้าใส่เขา
ไม่แต่ว่าตอนนี้ดีอ๋อมันกำลังนอนหลับอ่ะอุ้ยดูนอนเต็มอิ่มมากเลยอ่ะ
อ๋อโอเคนะ
ก็น่าใส่ว่านอนเต็มอิ่มไงมึงดูสิเนี่ย
อ๋อทักผิดทัก
จะบอกว่ามาเนี่ย reference คือคนเดียวคนเมื่อวานที่เป็นเขาเรียกว่าอิสลีอ่ะ
เออ
อืม
ที่ใส่ ฮิญาบอ่ะ
เออยับ
คือเวลา5 นาทีจากผู้ชมทางบ้าน
อ่า
ได้ดูป่ะเมื่อวานหนูดูรีรี่ดูไหม
ครับดูครับ
มีเวลา5 นาที
อ่า
เจนนี่บอกจับเวลาคือตอนนี้ยาตัวนี้คือ
อ๋อเออนี่หนูนึกออกแล้ว
แล้วขายไปเป็นแสน
แล้วอีนี่ก็มาให้เขาสอนอิสลามอยู่นะอีนี่ก็เดี๋ยวอีนี่ก็กลัวโปรโมชั่นจะไม่ชัดเจนอีนี่ก็อยากให้สอน
แสดงว่าได้ดูอุ้ยนี่ยังไม่ขายเลยจะไปเป็นหมื่นแล้วว่า
ดูชอบ จริงเหรอ
ใช่
อ่ะถ้าอย่างนั้นมาบอกโปรก่อน
บอกโปรโมชั่นก่อนดีกว่าตัวนี้ส่วนใหญ่อะถ้าในออนไลน์คนจะเห็นน้อยเพราะเป็นออฟไลน์อยู่ในร้านขายยาชั้นนำ
ครับผม อืม
ปกติ389 บาท
ไม่ได้ไม่ให้ขาย ต้องราคาอื่น
จริงเหรอไปไกลเลยกูต้องทำเป็นจริงเหรอนะเพราะว่าทุกรายเขาจะเป็นกัน
ไม่ได้
เออเออ
แต่คิดมาแล้วแหละ
พี่เอเคมาถึงเจนใช้ทุกวันอันเนี้ยตัวเนี้ย ยัดใส่มือบอกกิน
อ่ะ 389ออฟไลน์ออฟไลน์อ่ะในห้างอ่ะเขาลดราคาให้ไม่ได้อยู่แล้วเต็มที่เขาจะพูดกับคุณว่าอุ้ยมาซื้ออีกแล้วเขาจะทำมือแค่นี้แหละ
เออ ห้ามเกิน200
แต่ไลฟ์เจนนี่
ห้ามเกิน 200
สวัสดีครับพี่ยิว
ห้ามเกิน200
งั้นเป็น190พอ
จบ
ฮะ
มึงขอกูง่ายไปป้าอันเนี้ยเหมือนยังไม่ได้คิดอะไรมาเลยอ่ะ
ไม่ต้องคิด ทำการตลาด engage
แล้วพูด 190เจ้าของแบรนด์ทำเงี้ยไม่ใช่
190เนาะหนูจับเวลาค่ะ190ห้ามเปลี่ยนอุ้ยเขาจะเปลี่ยนจริงด้วยพี่ห้ามเปลี่ยนห้ามเขาสิพี่เอ็ม
ห้ามเปลี่ยน190จริงเหรอ
อ่ะ190จาก389ปกติออนไลน์จะเห็นได้น้อยกว่าเพราะว่าอันเนี้ยเป็นแบรนด์ที่คนใช้จริง
อืม
คนกินจริง
อ่ะ
เนาะแต่ตรงไหนห้ามพูดเต็มไปหมดเลยแต่ว่าอันเนี้ยส่วนใหญ่
แล้วก็พี่เอ็มเป็นมนุษย์จริงๆ
เธอเอาอย่างนี้ถามกันก่อนเลยเคยกินไหม
ไม่เคย
เคยกินกัมมี่นอนหลับไหม
เมื่อก่อนกินแต่ว่าช่วงไลฟ์ไม่ได้เลย
ใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันเก๋กว่าอันอื่นยังไงอาจจะไม่ได้บอกว่าดีอันอื่นใช้คำว่าเก๋ดีกว่าตัวนี้ชื่อแบรนด์ว่า
ยังไง อืม
กัมมี่ซีสวิต
อืม
สวิตคือสวิตเซอร์แลนด์เลยเห็นข้างหลังไหมจ๊ะถ้าใครเคยดูอ่ะหนูดูตรงนี้
อืม อ่ะดู
เขาเรียกว่าเป็นไอ้นี่แกรมโมนิก ที่อะไรรู้ไหมจ๊ะ
ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์อนุญาตให้ขายแบรนด์เดียวในไทยค่ะ
เฮ้ ย
อันนี้เฮ้ยได้กูก็ตื่นเต้นเหมือนกันตรงนี้ จริงเฮ้ยตัวเนี้ย
โอ้
เออ
ความทะลึ่งของคนล่ะมันชอบลอง
อืม
ตอนนี้ใกล้จะนอนยัง
ยัง
ถ้ายังอย่าทะลึ่งกิน
อยากกินอ่ะ
กูเคยเป็นงี้แล้ว
ไม่จริงหรอ
จริง ลองดูได้
อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวโอ้ยดี
มึงปิดไลฟ์เร็วเลย
โอ้ยเดี๋ยวคืนนี้ผมจะกินผมเป็นคนนอนหลับยาก
ง่วง
แต่อันนี้มันเป็นหลับลึกอ่ะหนูดม
มาก
เฮ้ยเม็ดมันน่ารักมากเม็ดมันน่ากิน
กลิ่นก็ได้ดมกลิ่น ไม่ใช่ อันนี้ของเด็กยูจินลูกมา
เออไม่ใช่หนักกว่าอีก อุ้ยหนักกว่ากูอีกอุ้ย
บอกเลยแค่ไปอยู่ที่อื่นมั่งเถอะไปเล่นกับยามันก็ได้วันนี้มึงเหงาเหลือเกินเนี่ย
เหงามากช่วงนี้โอ้ยกับผัวก็ไม่ได้จับไม่ได้แตะกันแล้วแม่งถึงหลังถึงมอนไป
หอมไหมคะ
แม่งจะกินอันนี้ก็มีอีกตายพอดี
ไม่อันเนี้ยคือหลับลึก
ปกติตื่นมาที่ผมกินนะมันจะตื่นมาแล้วมันจะหนักหัวตื่นยาก
จะหนักหัว
อ่ะขอหยุดเวลาเล่าแป๊บเดี๋ยวมันดูเสียเวลา
เอ้าทำไมวะ
คือจะบอกว่าต่อให้พักผ่อนน้อยอ่ะพอถึงเวลานอนเจนก็ไม่ได้หัวถึงหมอนเหมือนที่เล่านะเพราะว่าด้วยปัญหาที่มันต้องเคลียร์มันเรื่องที่มันต้องแบบว่าดูแลตลอดอ่ะมันไม่ได้นอนหลับนะพี่หนูขึ้นห้องตี 3อ่ะถามยิวดูสองคนนั่งกันแบบนอนไม่หลับอ่ะคือแบบว่าดูซิว่า feedback เป็นไงบ้างพรุ่งนี้ขายอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันเครียดทำให้นอนน้อยช่วยได้ปะ
ทำงานยันเช้าทุกวัน
เอ็มจะบอกให้นะนี่อันเนี้ยยังไม่ต้องไปถามเขาก่อนเอาที่เอ็มกินแบรนด์อื่นมาก่อนเรากล้าพูดเลยเรากินแบรนด์อื่นมาตื่นเช้ามาทะเลาะกับผัว7
จริงไหม
วัน อันนี้จริงๆนะใครเคยกินที่สารกดประสาทแรงๆอ่ะ
อืม
ตื่นมามันจะนอยไปหมดมันจะอยากมันจะหงุดหงิดมันเข้าใจป่ะมันจะเป็นแบบไอ้นั่นก็ไม่ได้ดั่งใจอันนี้ก็ไม่ได้ดั่งใจคือมันหลับลึกจริงนะแบรนด์อื่นนะแต่ตื่นมามันรู้สึกว่าสารอะไรมันออกมา
บางแบรนด์
ไม่รู้มันอาจจะออกมาเยอะเกินมั้งอะไรกูเลยใช่แต่ตัวนี้เขามีสารที่ช่วยมีความสุข
อาจจะบางแบรนด์ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบม้าหรืออะไรนะให้รู้สึกว่าให้มันเพราะมันมีส่วนผสมลองดูอ่ะเราพูดกันตรงๆจะให้กูมาอ่านภาษาอังกฤษทีละอันไม่มีใครรู้จักหรอกนึกออกปะ
เอาเวลาเดินต่อไป
ก็เลยกลายเป็นว่าตัวเนี้ยมันช่วยให้เราหลับลึกจริงสมมติเรากิน5 ทุ่มเนี่ยตี 5เราจะตื่นอ่ะเราตื่นปกติเว้ยแต่ทำให้การนอนของเราที่ไม่ต้องข่มตายาก
อย่า
มึงหลับจริงๆนะ
จริงไหมไม่เอาเอ็นดูลูกค้าขอโทษ
เชื่อกูนี่ ตากูเป็นอย่างนี้เลย
อยากกินอ่ะมันดูน่ากินอ่ะพี่เอมันยั่วพี่
ใช่กินหอม อร่อยยังไงก็ได้แค่เม็ดนึง
คืนนี้หนูกินแล้วกัน ดิไม่เอาเดี๋ยวเธอง่วงเธอนักกว่าฉัน
ให้เขานอนมั้งเถอะ
ไม่ให้นอน
กูหลับเลย
วันหนึ่งไม่เกิน 4 เม็ด
กลิ่นมันหอมอ่ะกลิ่นมันหอมน่ากินเอาก็ครึ่งนึง
ไม่ได้ หนึ่งกระปุกมีกี่เม็ดพี่เอม
หนึ่งกระปุกมี30 เม็ดให้กินวันละ 1 ถึง 2 เม็ดอย่าเพิ่งทะลึ่งนะหนักสุดเลยขอไม่เกิน4 เม็ดแต่ถ้าสมมติว่าความรู้สึกว่ามันต้องหลับอย่าเก่งกว่ายา
ต้องนอน
ถ้ามันจะหลับหลับเลยอย่าแบบไม่จริงหรอกไม่เป็นอยู่แล้วเชื่อกูดิ
ไม่ใช่หรอก
อย่าเก่งกว่ายาถ้ามันรู้สึกว่าเคลิ้มปุ๊บเปิดฟังเสียงฝนตกเลยใช่
ไม่ใช่อาหารเสริมอาหารเสริม
มึงอีนี่จะกิน
แบบนี้
อุ้ยแสนแล้ว
จริงปะ
เลิศปรบมือพี่เอมค่ะ จะได้มาอีก
ขายเยอะไปกันเท่านั้นเพราะวันนี้เขาให้มาแค่ 3,000
อ้าว
มีเท่านี้จริง
แล้วจะพันแล้วอะ
ไม่ค่าตัวกูหวัง
ขายส้มตำเถอะ ร้านส้มตำเปิดกี่โมงอะ
ขายส้มตำ
ร้านส้มตำปิด 4-5 ทุ่มเดี๋ยวรอร้านใหม่ อันนี้ก็ทักไปตั้งแต่วันแรก
อยากไปมาก
แต่ว่าไม่อยากให้ไปแบบว่ากลัวคนอื่นเขาจะด่า
แล้วมึงอ่ะคุยอยู่เวลาอีกแล้วพี่เอมเป็นคนที่คือด้วยความเราก็ไม่ได้แบบว่าชื่อเสียงไม่มีเนาะก็ต้องแบบอยากให้น้องไปเช็คอินอะไรมึงบอกว่าไม่ต้องมา
เข้าใจปะ
บอกกูเหมือนกันบูมมึงไม่ต้องมานะมึงไม่ต้องมา
เจนไม่ต้องมาคนเยอะมากหน้าร้านยุ่งแกมาก็ไม่ได้นี่หรอกไม่ต้องมา
ไม่เขารำคาญ
คนอื่น ใช่ไม่แต่บางทีมันต้องแบบว่า
นี่ความในใจนะ
มาเช็คอินหน่อยอะไรหน่อยให้พี่หน่อยไม่มีมึงกูแบบพี่เอมนี่
ใช่ก็บอกกูเหมือนกันบูมมึงก็ไม่ต้องมานะ
บ้านเจนนี่อยู่ไกลมากเพราะเรารู้สึกว่าไกลมาก
อุ้ยเราจะ 4 ล้านแล้วนะ
เหรอ วู้
จริงปะ
4 ล้านไปกับพี่เอ็มนะ
ไม่ใช่ ใช่
สาธุบ้านเธอห่างจากฉัน15 นาที
จริงเหรอ
แต่พี่เป็นบุรวาดแบบ ตัวเล็กไงของเรามันเป็นตัวแม่บุรวาด
4 ล้านแล้ว
บ้า 4 ล้าน
มันต้องมีบ้างแหละ
2นาทีสุดท้ายเอาขายแบบพี่อิสลามเมื่อวานอะ
อ่ะเอาแบบเร็วเลยนะ
เร็วๆอ่ะรอฟัง
เอาตัวนี้ซื้อออฟไลน์ได้ใครหาซื้อได้ออฟไลน์ไม่ต้องกดไลค์เจนนี่ก็ได้เพราะไลน์นี้มันแค่190
ครับออฟไลน์ล่ะ
อ๋อข้างนอก ถ้าซื้อข้างนอกได้แล้วก็
ไม่ได้ ไม่ต้องพูดเลยบอกซื้อที่นี่ที่เดียว
ไม่ต้องซื้อสวดมนต์นอนกันเถอะเพื่อน
ประเทศไทยได้อยู่
อากดตะกร้าตรงนู้นน่ะตรงนู้นได้ไหมอีโบม
ตรงนู้นได้ไหม
ตรงนู้นก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ตรง
ต้องกดที่นี่ที่เดียววันนี้
ตรงนี้แหละ190อากดเลยไม่ต้องไปตรงไหนหรอก190ปกติราคา389บาทวันนี้เฉพาะไลฟ์เจนนี่ 3,000 กระปุกเท่านั้นเหลือ190บาทใครได้สีขาวไปหรือได้สีม่วงไปไม่ต้องตกใจเก็บฝาไว้ตัวนี้ทิ้งได้อันนี้เอาไว้ลุ้นรางวัลกัน
มันมีเหรอที่คนได้สีขาวไปเฮ้ย
เอ้ยมี
มีเหรอ
ลุ้นไม่ได้อีก ลุง เรามาซุนลิ้นกันดีกว่ามันมีซังลุงรันวุนนะ ข้างล่างนู้กับแรงพุงกับลีนูแน่นอนแต่ข้างในเนี่ย190จบเลย
ที่นี่ถูกที่สุดที่เคยขายทุกช่องทาง
โอเค ที่สุดได้ไหมได้
ถูกที่สุด
มึงจะไปเอาอะไรกันมั้งเมื่อวานยังชมกูใส่ฟันปลอมเลย
ไม่ได้ อ่านไปถามดิ
ยิวพูดที่สุดอะ
ไม่คือถูกมากๆ
เออ
ถูกมาได้ไหม
ได้ถูกมากได้
แพง
เออ
อย่างนี้ได้ไหม TikTok ชอบไหม
เออ
อ่ะตรงนี้190แล้วกันข้างนอกนู้นอ่ะ389บาท
ปกติ 399
ล้างไข่ ฮะ
วันนี้199
มึงกินไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ลิ้นเปลี้ย
อ่ะปกติ389แต่วันนี้ในไลฟ์เจนนี่นะคะ190บาทนะคะขอบคุณทุกคนที่ใครที่สมมุติว่านอนไม่หลับจริงๆอันนี้ช่วยให้หลับลึกไม่ใช่ยานอนหลับไม่มีเมนโทลานีนนะคะแล้วก็ตัวนี้ชื่อว่าซีสวิต
ครับผม
gummy ซีสวิตสวิตคือสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อนุญาตเป็นเอกสิทธิ์ให้เจ้านี้ขายในไทยได้ค่ะ
เอออ่ะตอนนี้หมดเวลาแล้วแต่ขอ500กระปุกสุดท้ายให้พี่เอมนะ
อ่ามา
ให้ด้วยให้ด้วยแม่ขอบคุณมากเลยขอบคุณ
เร็วเลย
ไม่ได้ไม่ได้พี่เอมมา
มากขอบคุณแม่เจนมากเลยค่ะ
อุ้ยวันนี้คือว่าขายเก่งนะนี่300,000แล้วนะ
จริงปะเนี่ย
เก่งมากเลย
จ่ายตังค์กันด้วยเด้อ
<laughs> อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญดราม่าอีกเดี๋ยว
นอนนะเจนนี่นอนนอนนอนก็กินได้เอาอย่างนี้แล้ว
ลิลลี่ไม่นอนเลยต้องฝึกให้มันกินปะ
ขอต้องขอแล้ว
จริงเหรอเฮ้ยกิน
เอากินเลยรีบกินเลย
นอน7 โมงเช้าเลยอ่ะพี่ไม่ไหวเลย
พี่เคยกินน่ะแล้วพี่ก็รู้สึกว่าถ้าพี่ไม่กินพี่นอนไม่หลับแต่ตัวนี้ไม่ได้ทำให้เราติดถ้าเราไม่กินแล้วก็ปกติใช่ไปกัมมี่มันกินอร่อยมันจะเพลินแหละแต่อย่ากินเยอะเดี๋ยวมันจะหลับลึกเกิน
แล้วมันเป็นกัมมี่ด้วย <laughs> เดี๋ยวมันทำไม่ถึง
เอาเร็วๆ
ชอบตามใจทุกกดหน่อยจ้า
เออ
200กระปุกสุดท้าย
เร็วเลย
จะหลับกี่ชั่วโมงคะ ในกาปลุกอ่ะเอาที่เราปลุกนั่นแหละ
ไม่มันไม่ได้เป็นยา มันไม่ใช่ยานอนหลับเว้ยมันทำให้แกหลับลึกหลับดี
มันไม่ใช่ยานอนหลับ
แล้วก็ใครที่แบบว่ามันต้องพักผ่อนแต่มึงไม่ง่วงอ่ะ ก็ลองอ่ะ
ตื่นมาไม่อองไม่เอ๋อ
ไม่อองไม่เอ๋อ
ใช่ปกติเลยนะคะก็เหมือนเรานอนหลับปกตินั่นแหละแต่มันทำให้หลับลึก
อืม
แล้วเมื่อกี้เห็นเป็นแบบว่าเป็นกระปุกนึกว่าเป็นแบบคอลลาเจนหน้าใสก็แกล้งทักก่อนโอ้ยพี่เอ็มหน้าใสมากสรุปเป็นกัมมี่นอนหลับ
ครับ
เฮ้ยนอนเยอะหน้าใสนะเว้ยรู้ป่ะ
แต่ดูหน้าพี่เอ็มดิ
จริง มันไม่ส้มด้วยไม่มอง
เปลี่ยนไปเลยเนาะ
มันไม่ส้มใช่หน้าไปเป็นชมพูชมพู
ไม่ส้ม
ไม่ใช่ไม่โซมไม่โซม
ไม่โซมไม่หมอง
มึงส้มมึงส้มทำไมวะเดี๋ยวฮะมึงส้มทำไม
ไม่ส้ม ไม่ส้ม
ตอนนั้นที่ไปเล่นคอนเสิร์ตใต้เรียกเด็กใต้ไปเอ็นไม่มีความรู้ติดมาเลยเหรอ
เด็กจากกรุงเทพ
อ๋อ
เอาไปใต้บินไปด้วยกัน
แล้วไป แล้ว
พกไป
โอเค
พกขนม
นึกว่าจะปฏิเสธนะ
เจนผมเจอกันแน่เนาะ
100บ้านสุดท้ายเลย
100 บาทสุดท้ายเลยขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้เป็น
เอาให้ครบ 2,000 เนี่ยหนูไม่ได้ค่าคอมเพิ่มเลยให้ครบ 2,000 ใช่
โอ้ยจริงเหรอเอาดีให้เจนนี่ได้ค่าคอมไปทุกคนได้ค่าคอมไปเลยปะ
เออชอบอ่ะทำเหมือนแบรนด์ตัวเอง
แล้วราคาดีมาก
ราคาก็มาลดของเขา กูจะบ้าแบบ
กูบอกราคาปุ๊บหลังกล้องทำงี้อย่าค่ะ
ไม่ทันแล้ว
เหลือ190ปกติ389 บาทเธอนอนน้อยอ่ะนอนได้แต่อันนี้มาช่วยให้เราการนอนน้อยยังไงให้มีประสิทธิภาพตื่นมาไม่โทรมไม่อองนะคะ
ครับผม
อีก50กระปุ
เอาเร็วเร็วเล
ก
ทำไมมันไปกันวะกูไลฟ์วันนั้นขายน้ำพริกครึ่งคืน2
ย
กระปุกไม่โอนตีกลับอีก กูโมโหว่ะ
จริงเหรอ ดูอ่ะ
ยืมตายายไปไว้หน้าหมู่บ้านทั้ง2 วันได้ไหม
โอ้ยพี่เขามาลำถวายกันเข้าคิวกันอยู่
คิวต่อไปอาจจะตื่นเต้นนะเพราะเจ้าของแบรนด์เอาวันเนี้ย
อืม
ถวาย
ไปไหว้ตายายแล้วกูพูดว่าไงบ้างแล้วแบรนด์ต่อไปเขาจะไม่ทำกันเลยเลย
จริงเหรอ
ตายายหลับแล้ว
เออตายายหลับแล้วแบรนด์ต่อไปก็ไม่รับแล้วเออ
บ้านนะคะก็ฝากลูกค้าแล้วกันใครจะมาบ้านเจนนี่ก็ทำตัวให้ถูกกฎจะถวายอะไรให้ตายายก็ดูดีๆว่าคนต่อไปเขาเป็นอะไร
อืม ใช่ใช่ใช่
โอเคอุ้ยใกล้แล้วเว้ยไปครบ
ใกล้ใกล้ใกล้เอาให้สองเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงให้ได้ 2,000 2,000กว่าๆเผื่อมีตีกงตีกลับอะไรไป
ไปแม่ จริงเหรอ แล้วไปดราม่ายังไงมึงก็เพิ่มเป็น5 นาที 10 นาทีเนี่ย
ก็นี่ไงก็คนถ้าไม่ได้ดูจะดราม่าเพราะว่าสุด
นี่แหละมึงชอบถูกแล้วถ้าไม่มีดราม่าไม่มีเจนนี่
เออจริงไปได้ จริงแต่ว่าบางทีอะสภาพจิตใจปะ
ยุค่ะ ยุ
มาแบบ
พูด
เจนนี่ให้มันนอนมันนอน
เอ้ยรับได้รับได้พออ่านเมนเยอะๆคือไม่ได้เนี่ยต้องนอนค่ะต้องนอนเพราะไม่งั้นฉันไปอ่านเมนจะตายชีวิตจิตไม่แจ่มใสต้องกินผึ่งพอหมดเวลาอะไรปุ๊บต้องกินค่ะ
ครับ
ใช่ตัวนี้ต้องกินนะไปเธอให้เราหลับหรือเธอลองกินได้จริงๆ
เออเดี๋ยวเราไม่พี่ทิ้งไว้นี่ปะ อันนี้ให้หนูไหม
ขอกระปุกหนึ่งได้ไหมครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอหนึ่งครับขอบคุณครับ
อีบูมเป็นอันนี้บูมได้หลายเม็ดหน่อยเพราะว่าพี่เจ้าของแบรนด์เขารัก
ไอ้ใช่
เออ
เช้ามาคือบวมเลย
เออ
เอ้ยเอาไม่ได้นะพี่เอ็มมาแป๊บเดียว400,000แล้วนะ
เออ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ
ดูนะดูนะอุ๊ย
ไม่นะมันไม่ใช่แบรนด์แบบอะไรเธออันเนี้ยคือเขาได้จากสวิตเซอร์แลนด์จริงซึ่งอันเนี้ยตัวเนี้ยซีเขา ต้อนรับไงเขา confirm เขาอะไรว่าเขาพูดนั่นแหละแล้วอีตัวเนี้ยนี่เขาบอกเลยว่าอนุญาตให้ขายในไทย
อืม
จากสวิตเซอร์แลนด์นะ
อ๋อ อนุญาตอันนี้เจ้าของแบรนด์เหรอคะอยาก
ใช่
ใช่
โชว์หน้าไหมคะ
เฮ้ยนะอยากเข้าไหมครับมาเชิญเลยค่ะคุณแม
มาวะน่ารักมากๆเล่ยอ่ะเจ้าของแบรนด์
ขายได้ไหมถ้าเกิดว่าขายทุกคนจะไม่ได้ขายเลยนะ
ตัวเข้าสิ
อ๋อ
เออ
อ่ะหนูให้พี่ขาย1 นาทีแล้วหนูคืนตะกร้า
เออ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 ไป
อ่ะ
จับเวลาค่ะ
มาเลยค่ะเอาเลยไหม
เอาเลย
นั่นเลยค่ะ
ขอกระดิ่งด้วยได้ไหมอ่ะมันจะไม่
เอาเลย
ชอบ
สะใจนะ
พี่เอา
ชอบชอบระฆังกระโดด
มาแม่เพื่อนหญิงพลังหญิงนะคะวันนี้นะโปรโมชั่นปกตินะ 390 บาทนะคะวันนี้วันเดียวลูกค้า
อ่ะหยุดเวลาแป๊บแล้วเมื่อกี้ยืนอยู่ทำไมอะฮะ
เชียร์ไงอยากให้แบบมันๆกันลูกค้าอยากให้ลูกค้าคุ้มๆไง
ล้อเล่นล้อเล่น เออเอาเลยต่อไป
ปกตินะคะ390 บาทเฉพาะในไลฟ์นี้นะแม่จ๋า189 บาทนะคะแล้วของมีแค่นี้ค่ะลูกค้ากินแล้วหลับลึกจริงๆนะคะกินแค่ 1-2 กัมมี่เท่านั้นนะ20 นาทีขอเลยก่อนนอน20 นาทีนะอาบนมอาบน้ำล้างเลิฟให้เรียบร้อยนะแม่นะ
ดีนะไม่กินเข้าไปจริงเมื่อกี้อยากกิน
เฮ้ยกินหลับจริงมึง
ถูกต้อง
ไม่ได้
หลับจริง
แล้ว
หลาย
อันนี้
หลับ
แบรนด์
หลับจริง
ลึกหลับแบบนิพพานหลับแบบบล็อกเลยมึงนะคะวันนี้นะอ่ะพี่เอมมาแล้วนี่นะเอาพี่เอมมาให้แล้วนะทุกคนอย่าทำให้พี่เอมเสีย
หลับแบบนี้ก่อน
เอ๊
หน้านะแม่นะ กดได้กดเลยสั่งได้สั่งเลยนะคะเฉพาะวันนี้นะเหลืออีกกี่นาที
10 วิ
หมดแล้ว
ลูกค้า10 วิสุดท้ายกดเลยนะคะเร็วๆเร็วๆเลยใครยังไม่กดนะแม่นะกดชำระได้เลยจิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบนะแม่นะวันนี้วันเดียวนะคะ
อ่ะจิ้มใจจบแบบใหม่
จิ้มจ่ายจบเลยนะคะ gummy ซีสวิตนะลูกค้าค่ะบอกเลยนะว่าใครที่แบบเครียดสะสมหลับยากชีวิตมึงไม่เคยมีความสุขแม่มึงเอาตัวนี้ไปกินเลยนะคะตัวนี้มี
พูดแค่นี้พอจิ้มใจจบ
L-theanine แม่มันทำแบบสารเขาเรียกว่าสารหลั่งความสุข
กินเยอะๆมีความสุขบ้างมั้ยเนี่ย
ลูกค้า มีความสุขอยู่หรือเปล่าตอนนี้
ถูกต้อง กินเลยก็ได้
เอาไปต้มกินได้เลยเอาไปต้มกินได้เลยแม่ขากิน2
เออ
gummy ก่อนนอนแค่นั้นขอวันละ2 gummy ลูกค้าไม่ต้องกินทุกวันนะคะแม่กินเฉพาะวันที่แม่รู้สึกว่าเฮ้ยนอนไม่หลับจริงๆว่ะเครียดเลิกกับผัวนะแม่กินตัวนี้ไปก่อนเอาตัวนี้ไปกินก่อนเลยลูกค้านะคะไม่ต้องคิดเยอะแล้วนะวันนี้นะลูกค้าสั่งได้สั่งเลย
เฮ้ย มึง กินอันนี้มีความสุขแต่คนที่เศร้าอีนี่แหละ
มีความสุข
เศร้าเลยอ่ะ
เศร้าเลยเหรอ
โอเคอ่ะหมดเวลา400,000 กว่าขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ก่อนนอนคิดถึงผัวเก่า
จบ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
เอาไปกินแบบ 3-4 กระปุกเลย
พี่เอ็มขายเก่งมาก
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะสู้ๆเก่งมาก
เอาให้กลับมาเลยเอาให้ฟื้น
เออ
โอเค
ขอบคุณมาก
อ่ะไป
ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะขอฝากร้านไว้หน่อยได้ไหมอะลูกค้าค่ะ
อ่ะได้แต่ว่าอย่าบอกให้ไปทางอื่นนะอยู่ตรงนี้
โอเคโอเคขอฝากร้านทางอื่นแล้วกัน ทางนี้ลูกค้าค่ะตามมาที่ช่องนิกกี้สไตล์ได้เลยนะคะนิก
ไม่ได้
ไม่ได้เหรออ่ะไม่ได้
ไม่ได้เลย
ชื่อพูดชื่อช่องเฉย
นิกกี้สไตล์
เอา นิกกี้สไตล์ช่องนิกกี้สไตล์เป็นไงอะลูกค้าค่ะนิกเป็นทางโรงพิมพ์นะคะแล้วก็ใครที่แบบสนใจผลิต
ได้
packaging นะคะกล่องบรรจุภัณฑ์นะคะเทศกาลเจนนี่นะใครแบบเจ้าไหนผลิตได้ทันแม่มาเลยที่อื่น15วัน30วันนิก3วันเสร็จแม่นะคะเสร็จ
เฮ้ย
ให้แบบในพริบตาเลย
ขอไลน์หน่อย
contact เลยเออโอเคอันนี้
contact เลยนะ
มึงอีนิกไวมึงอีนิกไว
พูดไม่ได้ contact
นะเราสัญญากันแล้วนะ
อีนิกไว
นะ
ไวจริง
ทุกแบรนด์กูทำกับมันหมดไวจริง
ถูกต้องแม่นะคะใคร
กล่องเกิ่งมาพร้อมตัวข้างในไม่เสร็จ
ใช่ไหมว่ากันไงกล่องไปก่อนกล่องไปก่อนแม่
เรียบร้อยพี่โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณนะเจอกันเจอกันห
ขอบคุณค่ะ
ะ
นูสวัสดีครับ
อุ้ย 3,000 บ้านนะหมดแล้วนะ
เจอกันนะมึงเจอกันนะเจอกัน
โอ้ย หมดคลัง
เจอกันแม่จ๋าสวัสดีค่ะแม่
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ออกไป 2,500 บ้านอยากให้ไป